ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน ในปักหลังในเดือนสิงหาคมนี้ ในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ต้องบอกว่า คุณค่อนข้างที่จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทั้งหมด คุณค่อนข้างที่จะได้รับความเอ็นดูเอาใจใส่จากคนรอบข้างหรือผู้บังคับบัญชา ทำให้คุณนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองได้รับการสนับสนุนเกี่ยวเรื่องของการงาน ช่วงนี้มากเป็นพิเศษ การงานของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ หากใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับความสวยความงาม อาหารเสริมงานบริการต่างๆ คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างดีเลยทีเดียว แต่ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ ชาวลัคนาราศีมีนช่วงนี้ คุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีความสามารถทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จไปซะทั้งหมด ไม่ว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณหรือไม่ เพราะตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านอย่างหาตัวจับได้ยากเลยคนหนึ่งเลยทีเดียว ดังนั้นในช่วงนี้การงานของคุณนั้นไม่ต้องกังวลใจอะไรไป คุณจะต้องได้รับการ เลื่อนขั้นหรือพัฒนางานของคุณให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน ทางด้านการเงินในปักหลังในเดือนสิงหาคมนี้ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีเป้าหมายหรือวางแผนใหม่ๆเกี่ยวเรื่องของการเงินของคุณ หรือวางแผนเกี่ยวกับที่จะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งอาจจะทำให้คุณเสียหายในเรื่องของโชคลาภและเงินทุนของคุณก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนค่อนข้างที่จะมีงานที่จะต้องวิ่งเต้น หรือทำหลายหน้าที่ในเวลาเดียวกัน แต่คุณก็ยังมีเป้าหมายในเรื่องของการงานที่จะอยากทำให้มันประสบความสำเร็จ แต่การที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น ก็อาจจะมีข้อทะเลาะเบาะแว้ง อุปสรรคปัญหา ให้มาทดสอบคุณหรือสร้างความเข้มแข็งแข็งแกร่งให้กับตัวคุณเองทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีเงินมีทองใช้พอสมควร แต่ก็อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ หากลัคนาราศีมีนเป็นคนที่คิดเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ก็อาจจะทำให้คุณชาวลัคนาราศีมีนเสียหายก็อาจเป็นไปได้ แต่หากคุณมีความตั้งใจหรือมีความมุ่งมั่นที่ดีแล้ว และดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ทันใจ งานของคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว ทางด้านของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีมีน ในปักหลังในเดือนสิงหาคมสำหรับคนโสด คนโสดช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะชิลๆสบายๆ มีคู่ก็ได้ไม่มีคู่ก็ได้ หรือถ้าได้คู่แล้วคุณก็อาจจะยังไม่รู้สึกว่าลงตัวสำหรับคุณมากมายนัก ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนบางคนอาจจะชอบเข้าวัดเข้าวามากกว่าการหาคู่ซะด้วยซ้ำ ดังนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนที่ยังเป็นโสดอยู่ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ บางคนอาจจะอยากมีแฟนจนเครียดจนคิดไม่ออก ก็ขอให้คุณไว้วางใจหรือเบาใจตัวเองลง อย่าไปเชื่อคนอื่นมากมายนัก บอกใจตัวเองว่าตัวเองนั้นทำอะไรแล้วมีความสุข ก็ให้ทำไปอย่างนั้น คุณก็จะประสบความสำเร็จ หรืออาจจะเจอเนื้อคู่แบบคาดไม่ถึงอย่างที่คุณไม่รู้เนื้อตัวมาก่อนก็อาจเป็นไปได้ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่มีคู่ในปักหลังในเดือนสิงหาคม ช่วงนี้คุณมักจะมีข้อขัดแย้งหรือมีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันนัก หรือจะอยู่กันแบบอย่างกดดันให้ความรู้สึกอึดอัดใจซึ่งกันและกันทั้งคู่ ช่วงนี้คุณและคู่ของคุณอาจจะมีอารมณ์ที่อยากจะมีความเป็นส่วนตัวกันอยู่บ้าง อาจจะยังอยากมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน และแต่ละคนก็อยากจะได้ทำในสิ่งที่ชอบ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดในช่วงนี้ ก็ขอให้คุณหันหน้าปรึกษาหารือกัน คุยกันเปิดใจกันยอมรับกัน คุณก็จะสามารถหาทางออก และทำให้คุณนั้นมีความสุขกับการครองคู่ ระหว่างคุณกับคู่ของคุณก็อาจเป็นไปได้ รวมถึงหากใครสามารถปรับตัวได้แล้ว ก็มีโอกาสที่จะตกล่องป่องชิ้น มีโอกาสที่จะมีบุตรหลานบริวารเพิ่ม ในครอบครัวของคุณได้อย่างไม่ยากเย็น และคุณก็จะถือว่าเป็นคนที่มีความสุขที่ดีเลยทีเดียวคนหนึ่ง